สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า ยำวุ้นเส้นทะเลกันเลยค่ะนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะพลอยจะใช้ปลาหมึกไซส์กลางๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 5 ตัวนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่ร้านทำให้แล้วพลอยก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะล้างเบกกิ้งโซดานะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูแบบนี้นะคะ กุ้งค่ะพลอยจะใช้หัวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เอาหัวกุ้งด้วยพาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เอาหางไว้ด้วยนะคะ ใช้สัก 4 ตัวนะ วันนี้ให้หน้าตาเขาสวยงามนิดนึง แล้วก็ปูอัดแบบนี้นะคะพลอยจะใช้นะคะ 6 อันแบบนี้เลยนะคะ และนี่ค่ะวุ้นเส้นพลอยจะใช้เป็นวุ้นเส้นอบแห้งนะคะห่อละ 15 บาท ใช้แค่ครึ่งห่อแช่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ เห็ดหูหนูขาวแบบนี้ค่ะ แช่น้ำนะคะ เราก็เอาสักประมาณครึ่งดอกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผักยำของเรานะคะจะมีนะคะหอมใหญ่ 1 หัวมะเขือเทศท้อลูกใหญ่ 1 ลูกนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ ประมาณกำมือใหญ่ๆเนี่ยค่ะ หั่นแล้วประมาณ 2 กำมือเอาไว้ใส่ด้วยแต่งหน้าด้วย แล้วก็มะนาวแบบนี้นะคะ คั้นสดนะคะแบบนี้เลยแล้วจะมีผักสลัดนะคะ เอาไว้ทานรวมด้วยจะได้อร่อยแล้วมีประโยชน์นะคะ นี่ค่ะพลอยจะใช้พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาแดงปั่นแล้วนะคะ1ทัพพีแบบนี้นะคะ เตรียมรอไว้เลยใครจะตำก็ได้น้ำมะนาวค่ะ1ทัพพีนะคะแบบนี้แล้วก็น้ำปลาอย่างดี1ทัพพีเช่นกันค่ะนะคะ สัดส่วน 1:1 นะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเชื่อมแบบนี้ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะพลอยจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ผงนัว 1 ช้อนชาพลอยจะใช้นะคะ ซอสพริกนะคะ 1 ช้อนโต๊ะถั่วลิสงคั่ว 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งหมูสับนะคะเตรียมรอไว้นะคะ 1 ทัพพีจะใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสเล็กน้อยเวลารวนหมูสับนะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยนะคะหอมใหญ่แบบนี้นะคะหั่นไปเลยครึ่งหัวแบบนี้เลยใครใส่เยอะชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะอันนี้พลอยทำจานใหญ่มากพลอยจะใช้อย่างละหัว นะคะเราก็หั่นขึ้นช่ายแบบนี้เลยนะคะสัก2กำมือใหญ่ๆเลยเอาไว้ใส่ด้วยเอาไว้แต่งหน้าด้วยจะได้หอมๆอร่อยกันเลยนะคะมะเขือเทศท้อแบบนี้ค่ะพลอยก็จะใช้1ลูกเช่นกันนะคะเพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้ฉลับๆบางๆแบบนี้ทานง่ายด้วยค่ะ1ลูกเตรียมรอไว้เลยหั่นของแห้งก่อนนะเขียงจะได้ไม่เลอะแล้วก็ปูอัดค่ะพลอยจะใช้6แท่งแบบนี้นะคะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยเวลาลวกจะได้ไม่เละแบบนี้เลยค่ะปลาหมึกค่ะพลอยจะใช้5ตัวนะหั่นฉลับๆนะคะเวลาลวกจะได้น่าทานแล้วก็ดูชิ้นใหญ่ด้วยนะคะแบบนี้หั่นเตรียมรอไว้นะคะ5ตัวแบบนี้เลยวันนี้บอกเลยจานใหญ่ค่ะนะคะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราไปเข้าครัวนะคะ ลวกกันเลยไปเลยค่ะนี่ค่ะลวกปูอัดรอไว้เลยตอนนี้ใส่น้ำใส่กระมังรอไว้นะพลอยต้องการให้เขาลวกแล้วนะคะน็อกเขาไว้เลยไม่อยากให้เขาสุกมากไปกว่านี้ปลาหมึกใส่แล้วนับเลยค่ะ30วิแค่นี้พอค่ะนะคะต้องการตึงกำลังดีแต่สุกนะพอสุกปุ๊บรีบเอาขึ้นเลยนะคะเขาจะไม่เหนียวแล้วก็คือคุณคงอุณหภูมิที่เนื้อกำลังพอดีนะแบบนี้นะคะแล้วพลอยก็จะใส่น้ำเย็นรอไว้แบบนี้นะคะน้ำธรรมดาก็ได้นะคะให้เขาคลายความร้อนไม่สุกต่อนะแล้วก็กุ้งค่ะพลอยจะใช้ไซส์ใหญ่นะ4ตัวแบบนี้นะคะเพราะว่าใส่หลายอย่างนะคะใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ30วิเช่นกันนะคะเราก็เอาไปแช่น้ำธรรมดาได้เลยนะคะเพื่อคลายความร้อนใส่ทุกอย่างไว้แบบนี้นะคะแล้วก็นะคะสุดท้ายค่ะ วุ้นเส้นนะคะแช่10นาทีเท่านั้นอย่าเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเส้นอืดเดี๋ยวเส้นเละนะคะแล้วก็เห็ดหูหนูขาวใส่ลงไปเลยลวกแล้วนี่แช่น้ำธรรมดาไว้เลยอันนี้กระมังใหญ่มากนะแล้วก็เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปใส่นะคะตะกร้าให้สะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยต่อไปลวกหมูค่ะนะคะใส่น้ำนิดเดียวพอค่ะสักประมาณ1ทัพพีนะคะเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะครึ่งช้อนโต๊ะเราก็ใส่หมูของเราทัพพีหนึ่งใส่ลงไปเลยนะคะแล้วรอให้หมูเดือดนะคะไม่ปรุงอะไรเพราะเราต้องการให้หมูรสชาติเล็กๆเท่านั้นนะคะเพราะเราจะเอาหมูสับเราไปใส่ยำอยู่แล้วนะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะดูว่าหมูสุกแล้วก็เอาขึ้นเลยไม่ต้องให้นานนะเดี๋ยวหมูเละ เดี๋ยวหมูแข็งพูดผิดค่ะขออภัยก็คือเดี๋ยวหมูแข็งเกินไปนะพอดูแล้วสุกเอาขึ้นได้เลยใส่ถ้วยรอไว้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วเราไปยำที่โต๊ะกันเลยนะคะจะได้ไม่ร้อนเนาะนี่เตรียมทุกอย่างรอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยยำให้ดูนี่ค่ะใส่จานรอไว้แล้วผักสลัดของเราสวยมากหน้าตาดีค่ะเราไปยำกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะเราใส่พริกลงไปก่อนเลยวันนี้บอกเลยแซ่บนะคะจานใหญ่ใส่ไปเลย1ทัพพีแบบนี้ค่อยปั่นนะทุกคนจะตำก็ได้นะจะสับก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะแล้วก็น้ำมะนาวแบบนี้ใส่ลงไปเลยนะคะพลอยใส่1ทัพพีนะเทอาจจะไม่ถึงค่ะนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะอ่ะแล้วก็น้ำปลานะคะ1ทัพพีเช่นกันนะคะใส่ลงไปเลยสัดส่วนเท่ากันแล้วก็น้ำเชื่อม2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็นะคะน้ำตาลทรายแดงค่ะ1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะซอสพริก1ช้อนโต๊ะให้สีแล้วก็แซ่บเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ผงนัว1ช้อนชาแบบนี้เลยค่ะเวลาทำน้ำยำนะคะแล้วก็กุ้งแห้งค่ะ1ช้อนโต๊ะนะเหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะเวลาเราทำน้ำยำหรือว่าน้ำจิ้มนะให้เราใส่มะนาวไปก่อนนะเพื่อนๆมันจะมีความแซ่บกว่าใส่อย่างอื่นก่อนลองดูนะจริงๆค่ะนะคะแล้วเราก็ใส่หมูสับที่เราลวนลงไปเลยพอจะใส่แต่หมูนะใส่น้ำนิดหน่อยเพราะไม่อยากให้มีกลิ่นซีอิ๊วขาวมากลบน้ำยำของพลอยนะนี่นะคะแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยให้น้ำตาลละลายแล้วเครื่องน้ำยำของเราเข้าในหมูแล้วก็ชิมได้เลยแต่บอกเลยหนึ่งหนึ่งอร่อยแน่นอนค่ะเรียบร้อยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะชิมได้แล้วรสถูกใจเผ็ดแซ่บแล้วก็นี่ค่ะล้างเมื่อกี้นี้ล้างน้ำธรรมดาแล้วเนาะแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะเดี๋ยวคนพร้อมกันนะเดี๋ยวเละหอมใหญ่มะเขือเทศขึ้นช่ายนะคะแบบนี้โรยลงไปได้เลยนะคะพลอยไม่คนไปคนมานะเดี๋ยวเละนะใส่ทุกอย่างเครื่องยำของเราลงไปเลยถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วเราคนพร้อมกันทีเดียวเลยแบบนี้นะเนื้อปูอัดอะไรของเราก็จะไม่เละนะคะเส้นก็ยังสวยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าเส้นเขาจะมีความนุ่มเด้งกำลังพอดีไม่อืดนะเห็นไหมอย่างนี้เลยนะใช้วุ้นเส้นอบแห้งเพื่อนๆดูนะปลาหมึกก็ยังมีความเด้งเหมือนเดิมเลยเรียบร้อยแล้วเรามาจัดจานเรียบร้อยเราไว้ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเรามาจัดจานแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันตอนนี้จะนอนแล้วเราก็พากไปก็กลืนน้ำลายไปเพราะว่าหิวหน้าตาดีบอกเลยว่าจานนี้แซ่บมากนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วยำรวมมิตรทะเลนะคะยำวุ้นเส้นทะเลของพลอยนะนี่เห็นไหมหน้าตาดีไหมเราไปชิมกันเลยหาวุ้นเส้นไม่เจอเดี๋ยวตักวุ้นเส้นก่อนนะคะนี่เดี๋ยวพลอยตักให้ดูนะเห็นไหมเส้นเขามีความ นะคะ นุ่มเด้งไม่อืดนะคะ เครื่องทุกอย่างไม่อืดปลาหมึกชิ้นกำลังนุ่มเด้งกำลังพอดีกุ้งก็พอดีทุกอย่างลงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยขอตักคำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ ใส่ทุกอย่างลงไปไว้ในคำนี้นะคะ บอกเลยว่าคำใหญ่มากทุกครั้งที่ตักให้เพื่อนๆดูพลอยก็ม้วนลงไปได้ทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะ เราไปชิมกันเลยค่ะนะคะ อย่าน้ำลายไหลนะ นี่ค่ะ เห็นไหมหน้าตาดีไหมแซ่บด้วยอร่อยด้วยแบบนี้ลองไปทำตามกันดูนะ เพื่อนๆ บอกเลยว่าอร่อยมาก เครื่องแน่นแซ่บนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะพลอยจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้พลอยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ